สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOW Studio นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผม ลำโพงเสียงแหลมนะครับสำหรับรถยนต์นั่นเองนะครับเป็นลำโพงดอก tweeter กลมๆเล็กๆนะครับที่เราเอามาติดครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมมาเพิ่งจะรีวิวอ่าลำโพงนะครับ อ่า front ก็คืออ่าลำโพงดอก หกจุดห้า นิ้วนะครับที่มาติดอ่า ประตูหน้าของ นิสสันฟรอนเทียร์ไปนะครับที่มันเป็นลำโพงนะครับแบบสามทางก็คือจริงๆแล้วผมคาดคาดหวังว่าเสียงมันจะครบทุกย่านเนี่ยจริงๆแล้ว เสียงแหลมมันยังไม่ถูกใจผมสักเท่าไหร่มันก็จะมีมีเบสกับเสียงกลางนะครับแล้วก็แหลมก็จะแบบ แหลมมันจะยังมันยังไม่ถึงใจผมอันนี้คือมันอันนี้คือมันแล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับแล้วแต่คนชอบแต่สำหรับผมผมอยากได้แหลมขึ้นมาอีกนิดนึงก็เลยเอาวะก็เลยไปจัดตัวนี้มานะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะครับว่าตัวนี้เป็นของยี่ห้ออะไรแล้วก็คุณภาพเสียงเป็นไงเดี๋ยวผมจะพาไปติดตั้งที่รถให้ดูด้วยนะครับผม ตามไปดูกันครับ
OHMSHOW Studio.
อ่ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ถูกอยู่นะไม่ถึงร้อยนะครับผมซื้อมาประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาทนะครับไม่ถึงเจ็ดสิบ บาทด้วยมั้งหกสิบกว่าบาทนะครับ Ts T หนึ่งสองศูนย์ Input แปดร้อย watt max เลยนะครับอ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับลักษณะนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันนี่ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับสเปคทางด้านย่านความถี่เสียงอะไรต่างๆที่ทางบริษัทเขาใส่มาให้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นกาวสองหน้ามาให้สองอันนะครับมีน็อตมาให้ด้วยนะครับ อ่ามาดูตัวดอกกันอ๋อตรงนี้มันจะเป็นช่องที่มันมันเป็นตัวบล็อกสำหรับใส่ตัวดอกของเขาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามนะ นี่ออกออกมาแล้วนะครับ โหน้ำหนักน้ำหนักกำลังดีเลยเนี่ยโหน้ำหนักมันดูไม่ก้องแก๊งครับพอของไม่มีน้ำหนักอะนะครับน้ำหนักของมันเป็นน้ำหนักของแม่เหล็กอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออของมัน ของมันของมันดูดีกว่าพวกมันไม่ก้องแก๊งอะ อ๋อ ถ้าคนไม่ชอบแบบนี้ถ้าแบบนี้มันจะฝังนะครับ แกะออกมาได้นะแล้วก็ใส่นี้เข้าไปแทน อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วแต่คนชอบทีนี้แล้วแต่คนชอบแล้วนะครับ นี่มันข้อต่อเขาใส่เขาใส่ C มาให้มั้งในนี้นะครับ C น่าจะเป็น C สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัดแล้วก็สายเปลือยแบบนี้มาแล้วก็ไปไป บักกรีไปต่อกับตัวลำโพงของไอตัวลำโพงหน้าเราได้เลยนะครับ อืมถ้าถ้าใครนะอ๋อนี่นี่แม่เหล็กเป็นแบบนี้นะครับ แม่เหล็กหนักเลยทีเดียวนะครับมีน้ำหนักทีดีทีเดียวเลยนะน่าน่าจะเสียงดี นี่อ่าถ้าใครแบบนี้มันจะเจาะฝังไปเลยนะครับฝังกับ ตัวประตูเลยแบบนี้ถ้าเกิดใครใครใครเจาะนะใครอยากเจาะแต่ว่าผมไม่อยากเจาะอ่ะผมก็น่าจะใส่เป็นแบบนี้ธรรมดาเอาแล้วก็ติดกาวสองหน้าเอาดีกว่านะครับ มันจะมีเวลาใส่เนี่ยมันจะมีเดือยอยู่แบบนี้นะครับจะมีเดือยอยู่นิดนึงนะครับ สังเกตดูลองหมุนดูดีๆใส่ให้ถูกแล้วก็หมุนก็แก๊กเข้าไปแล้วนะครับ อ่าแค่นี้เองแค่นี้เองแน่นแล้วนะครับสองตัว ดึงออกมาได้ หมุนนิดนึงนะครับมันจะบิดออก แล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีตรงนี้มันก็จะมีเดือยอยู่มันจะมีร่องมันอยู่นะครับด้านนี้นะครับใส่เข้าไปให้ตรงกับเดือยแล้วก็หมุน อ่าโอเคแค่นี้เองเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าสวยนะครับแล้วก็น้ำหนักดีทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดรวมทั้งหมดแล้วก็ประมาณสิบออนซ์นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดสองแปด กิโลกรัม อืมเนี่ยผมชอบแบบน้ำหนักพอมันมีน้ำหนักเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยมันต้องดีแน่เลยนะครับเดี๋ยวไปลองเสียงกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปถอดฝาข้างแล้วก็อ่าลองต่อให้ดูแล้วก็จะไปลองทดสอบเสียงให้ดูกันนะครับผมอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาถอดฝาประตูนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปที่ผมต่อลำโพงหน้านะครับเปลี่ยนลำโพงหน้า หกจุดห้า นิ้วตัวนี้ไปแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับการถอดประตูเพราะว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับจริงๆแล้วนิสสันฟรอนเทียร์ตัวนี้นะครับ ไขน็อตตัวนี้หนึ่งตัวนะครับตัวนี้ไม่ต้องไขนะตัวนี้ไม่ต้องไขนะครับแค่ดึงแค่ดึงฝาอันนี้ออกมันดึงออกมาได้ตรงๆเลยนะนี่มันมีรอยแตกนิดนึงนะครับ ดึงออกมาได้ตรงๆนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องไขน็อตนะมันเป็นหัวน็อตแบบนี้แต่ว่ามันไขไม่ได้นะครับมันงัดออกมาได้นะครับ เนี่ยมันใช้งัดใช้งัดออกมาได้เลยนะครับแล้วท่านี้พอเราขันน็อตตัวนี้ออกแล้วนะครับดึงฝาอันนี้ออกนะครับ แล้วมันก็ดึงดึงบานไอตัว บานประตูออกมาได้แล้วนะครับตัวไอตัวฝาประกบด้านในของของประตู รถนะนะครับ ดึงมันจะเป็นตัวล็อกด้านล่างนี้นะดึงบริเวณด้านล่างนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็แล้วก็ยกขึ้นนะครับมันก็จะดึงฝาในออกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วมันก็ดึงฝานี้ออกได้อ่าแค่นี้เองนะครับ ฝานี้ก็ค่อยๆดึงออก แต่อันนี้มันแตกแล้วนะครับ อย่าหาซื้อมาเปลี่ยนได้นะอะไรมี อาจจะใช้ไขควงช่วยงัดช่วยอะไรนิดนึงได้นะครับ ค่อยๆทำเบาๆแค่นี้เองนะครับแล้วเราก็ค่อยๆงัดตรงนี้ออก มันจะเป็นตัวล็อก เนี่ยปึ๊กปึ๊กออกมาแล้วแค่นี้เองนะครับ ตัวล็อกจะมาอยู่บริเวณด้านล่างนะครับแล้วก็ดึงประตูออก ยกขึ้นนะครับตอนดึงออก เนี่ยหลุดแล้วนะครับ หาอะไรมาวางหน่อยนะผมเอาใช้ยางอะไหล่นะครับ เราจะได้ไม่ต้องถอดแจ็คถอดอะไรออกนะครับเราก็ได้ทำงานตรงลำโพงได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีสายไฟ มันจะมีพวกสายไฟด้านในมันจะตึงนิดนึงนะ มันจะถอดแจ็คได้อันหนึ่งนะครับแต่อีกอันหนึ่งมันจะถอดยากผมก็เลยหาอะไรมาลองประตูฝาประตูมันไว้ก่อนดีกว่านะครับจะไม่ต้องรื้อถอดเยอะนะครับ ทีนี้ก็ถอดน็อตลำโพงตรงนี้นะครับที่เราเคยต่อไว้นะครับตัวนี้มันเป็นลำโพงสามทางนะนะครับก็คือมีจริงๆแล้วมันน่าจะคุมครอบคลุมเสียง ทุ้มกลางแหลมได้ครบนั่นแหละครับแต่ว่าเสียงยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่นะก็เลยต้องซื้อเสียงแหลมมาเพิ่มนิดนึงนะครับตัวนี้เขาเน้นเสียงกลางกับเบียดได้ดีอยู่แล้วนะครับ ถอดสี่ตัวนี้ออกนะครับแล้วมาต่อสายด้านในกัน เสร็จแล้วเราถอดหางปลาตรงนี้ออกมานะครับ ดึงออกมาตรงๆนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ตัดต่อสายตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาสายยัดเสียบเข้าไปในนี้เลยนะครับ จะได้ง่าย ๆนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายนะครับ สายลำโพงของเรานะครับ เสียบเข้าไปในหางปลาตัวนี้นะครับ แล้วค่อยเอาไปเสียบ กับทางตูดของลำโพงนะครับ พอดีสายของมันอะสายของลำโพงที่ให้ดอกลำโพงที่ให้มามันสั้นไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยต่อมาหน่อยก็ต่อมาแค่ประมาณคืบเดียวเท่านั้นเองนะครับ คือตรงนี้นะครับ ประมาณคืบเดียวเพื่อให้วางตำแหน่งที่ผมต้องการได้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เอาหางปลาไปเสียบกับทางทางขั้วของลำโพงนะครับจะได้ไม่ต้อง นั่นมากเนี่ยแค่นี้เองนะครับแล้วเสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่าพอเสียบเข้าแล้วมันก็จะแน่นปึกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อเข้าประกอบเข้าที่เดิมกัน อ่าตอนนี้ก็ต่อเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ ต่อทิ้งสายออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็ใส่ฝาของประตูได้เลยนะครับ โดยที่ทิ้งสายไว้ข้างนอกแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามาวาง ไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ ตัวของดอกเสียงแหลมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่านี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดสนิทนะ เอาฝาประตูใส่เข้าไปแล้วก็โผล่ให้ตรงนี้มันโผล่มาตรงนี้นิดเดียวนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะติดเทป กาวสองหน้าตรงนี้นะครับ เสียงจะได้เข้าตำแหน่งหูเราพอดีเลยนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวไป ยึดพวกคลิปล็อกของประตูให้เรียบร้อยแล้วขันน็อตตรงนี้กับที่เดิมนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปลองเปิดลองเสียงกันนะครับ ติดกาวสองหน้าตรงนี้นะครับ แล้วติดไปเลยนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ไอ้เรื่องตำแหน่งนี้มันก็ไม่ fix หรอกนะแล้วแต่คนชอบนะครับ คิดว่าจะวางตรงไหนก็แล้วแต่ก็ modify เอานะครับ ของผมมาวางตรงนี้มันพอดีนะครับ ใจว่าแต่แรกว่าจะติดตรงนี้แต่ก็กลัวเท้าเท้าอะไรมาไปโดนนะครับ เพราะว่ายิ่งฝั่งคนนั่งข้างเนี่ยบางทีมันมีของมีอะไรวางนะครับ วางตรงนี้ตำแหน่งนี้มันก็เข้าหูพอดีเลยนะเสียงนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกัน โอ้เสียงมาดีมากเลยนะครับ ดีกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยนะ คุณภาพเสียงออกมาใช้ได้เลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ เลยนะครับโอ้โหคุ้มเลยโอ้เสียงดีจริงๆอ่ะนะครับ เสียงดีกว่าตอนก่อนที่ยังไม่ติดเยอะเลยนะครับโอ้โห คุ้มคุ้มคุ้มนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อลำโพงเสียงแหลมนะครับ ดอก tweeter นะ ของนิสสันฟรอนเทียนะครับ ต่อเองง่ายๆนะเห็นไหมครับนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้นะ ถ้าพอมีทักษะทางด้านการใช้เครื่องมือนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ ต่อสายลำโพงอะไรเงี้ยแล้วก็ติดอันนี้มันติดกาวใช้ติดกาวสองหน้าเอาด้วยนะครับง่ายๆนะครับ เรียบร้อยแล้วเสียงดีเลยนะครับโหเสียงค่อย ค่อยค่อยมีความสุขหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะนิดนึงอ่ะครับถ้าเปลี่ยนลำโพงหน้ามาแล้วมันก็อีกนิดนึงนะครับคือจริงๆแล้วลำโพงของเขาว่าเสียงมันดีนะนะครับแต่ว่าพอดีของผมพอได้มาปุ๊บแล้วก็เหมือนดอกมันมีปัญหาหรือมันมันมันเสียงมันแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเปลี่ยนพอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็แหมยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับก็เลยไปเพิ่มเสียงแหลมโดยใช้ลำโพงดอก tweeter ที่เป็นโดมนะครับเล็กๆแบบนี้อันคู่หนึ่งนะครับก็ประทับใจเลยนะครับคุ้มค่ามากๆเลยนะครับไม่ถึงร้อยนะหกสิบเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสั่งจาก สั่งสั่งจากผมสั่งจาก Shopee มานะครับ ก็ใครกำลังหาอยู่นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะ ก็ตามลิงก์ไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ซื้อมาต่อเองง่ายๆนะครับ คือถ้าใครขับรถใหม่ ๆ มันก็มันก็ มันก็เสียงมันดีอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่ว่าถ้าใครขับรถเก่าๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูแลปรับปรุงกันไปนะครับ ให้มันให้มันดีอยู่ตลอดเวลานะครับ ผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผม สวัสดีครับ